เฮ้ยล้มล้มแกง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 ล้ม
มึงใช่หรือเปล่า
พี่ก้อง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 
มาแล้วมา
พี่ก้องพี่ก้องพี่ก้องที่เดิมที่เดิมพี่ เฮ้ย
เราลองแกล้งเป็นหุ่น
ไปแกล้ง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 กันมาแกล้งเอ้ยเอ้ยมีบอลมาแล้วเอ้ย
แบบ
ข้างหลัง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 อยู่เฉยอยู่เฉย
ดีกว่าดีกว่า
อยู่เฉย
แบบแบบให้เขาหาไม่เจอเลย
เอออยู่เงี้ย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 
ผมต้องไปตามเครื่อง อ๋อจะเจอคนที่แบบเขากำลังซ่อมมันอยู่
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแหละ อย่าขยับดิ
ขอโทษ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยล้มล้มแกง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 ล้ม
กูรู้พวกมึงเลยแหละ กูว่าไอ้พวกนี้แหละ
ใจแข็งไว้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 
เอาขยับเอาขยับ
ใจแข็งไว้ใจแข็งไว้ใจแข็งไว้
เอาขยับเอาขยับ
กูตาย กูตาย
มาแล้วตรงไหนมาแล้ว
ยังไม่มี
อ้าวตาย โอ้โหพวกมึงอยู่นี่หมดเลยเหรอ พวกมึงอยู่นี่หมดเลยเหรอ
เออ เออมาแล้ว
มาจุ๊บหน่อยมาจุ๊บหน่อย
จุบอยู่จุบอยู่
ไอ้พวกเลวแก๊งอะไรกัน
ฟัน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 
ปั่นปั่นในเวลาปั่น ไม่เดี๋ยวเล่นตึงไปเดี๋ยวมันจะตึงเกินไง ปั่นยับยับปั่นยับยับ
ผมจุกผมจุกอยู่
ใช่ปะวะ
เฮ้ยมาแล้ว เย้ยดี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 
รอดได้ไงวะ
เยี่ยมอยู่นี่พี่อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน เกยไม้อยู่เกยไม้
เฮ้ยเป็นอะไรวะ ไม่ใช่
เฮ้ย
อย่า อย่ามันเห็นขี้มันเห็นขี้
ฟันขี้มันฟันขี้ ไอ้ฟังกี
หายากันหายากัน
้
มันหายไปไหนแล้ววะ ไอ้ขี้เวรนี่มันหายไปไหนแล้ววะ
ขี้เคงหัวขี้เคงหัว
ขี้
มาช่วยข้างบน
เฮ้ยมามามา แต่เปิดจะแข็งเปิดจะเปิดจะแข็ง เอาไปเลยเพื่อนไปตู้ก่อน
เอาวะ เอาวะ ผมมันซ่อนง่ายมากอ่ะ
เนี่ยก่อน
แอบแอบ
เป็นปัญหาอยู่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 ปัญหาผมนะผมมาผม อยู่ชั้นสองนะอยู่ชั้นสองนะอยู่ชั้นสองนะ
แกงอะไร
ไหนวะ อันนี้จะเสร็จแล้ว
อยู่ห้องครัวผมอยู่ห้องครัว
ชั้นไหนชั้นไหน
จำนองสินะ เฮ้ยมันมา
หายไปแล้ว
เฮ้ย
ครับปัดยับยับ ปัดยัดยัน
สอง เฮ้ยไปไหนแล้ววะ โอ้โหใช่คือแฟดทีเดียวหายเลยอ่ะ
โจมตี
อ่า
อยู่ชั้นสอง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 นี้
อุ้ย
เฮ้ย มึงใช่หรือเปล่า
อย่ารีบเรียนไม่เอานะ
เปิดประตูออกครับ
อยู่ชั้นสองครับอยู่ชั้นสองครับตอนนี้
มึงใครเนี่ย
ไงบ้างครับสถานการณ์ผมเปิดประตูอยู่ครับ
ไอ้ฟังผมตก
ผมเปิดประตูให้
ไปแล้วเพื่อนเจอกัน
เก็บเหรียญก่อนเก็บเหรียญก่อน อ้าวไม่เหลือตัวแล้วเหรอ ไปดูดิ โอ้โห ไม่ใหญ่
กล้องไปกล้อง
โอ้ย
มึงนี่อดทนจริงๆมันใช่วะ มึงใช่ยังไงก็ใช่ ยังไงก็ใช่เอ้ยตุ๊กตาเยอะ
โจมตี แบล็กวิโด
เฮ้ย
ปฏิบัติการ
ยิงไงวะคุณเก่งวะ
ลูกทีมสกายคิกไรเดอร์
เกี่ยวเหรอ โอ้ยเยอะชิบหายนี่อะไรเนี่ย นี่กระแป๋งเหรอกระแป๋งเหรอฮะตายตายเอาตายตาย
ไม่เอาจะลงชั้นหนึ่งแม่แขวนตรงนี้
เอา อะไร อะไรว่ามา
มันขึ้นว่าพี่เล็กพูดอ่ะแต่ไม่ได้ยินเสียง
A few moments later.
ว่าไงได้ยินเปล่า
ใจเย็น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 
ได้ยินเปล่า เออว่าไง
บอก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 จะพาไปดูรูปลุงหน่อย
ตุ๊กตามึงใหญ่เกินไอเวน มึงใหญ่เกิน
นี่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 คุณไหมพี่คุณไหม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 
<laughs> ไม่ได้ครับผมรักลุงครับ
ไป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  ไปไป
เออ
ออกออก
วิหนึ่งมึงก็เอาเหรอฮะ
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไง
มาแล้ว
ลำตันเหรอ
<laughs> กูไปแล้ว
พวกมึงจะยืนอย่างนั้นไม่ได้มันเยอะเกิน
จบแล้วนะฮะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะฮะ และอย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ หรือว่าสตรีมสดได้ในทุกๆวันเลยนะฮะ ขอบคุณทุกคนมากๆฮะ บ๊ายบาย